AdvlxLISA เอาอยู่ยิง ad โฆษณาขายของ ปริศนา Blackpink พรีเซนเตอร์สายการบิน Korean Airlines สมาชิก Blackpink ช่วย support พี่จีซูเผยโปสเตอร์ออกมาแล้วค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Blink ทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพาทุกคนมาอัปเดตข่าวรวมเกี่ยวกับ Blackpink กันสักนิดนึงค่ะ ล่าสุดค่ะน้องลิซ่าได้อวดโชว์ความเท่ค่ะ ผ่าน ADLV นะคะ ได้ลงรูปน้องลิซ่าบน Instagram ค่ะ New 2023 Season Acme de la Wear นะคะ ก็เป็นแบรนด์ดังของเกาหลีใต้ค่ะ ได้เลือกน้องลิซ่า Blackpink นะคะ ให้เป็นนางแบบของคอลเลกชันค่ะ เป็น Spring Summer และ Fall Winter ค่ะ ก็เป็นแบรนด์เสื้อผ้า ความสวย ความเท่ ลุคดีมีสไตล์เฉพาะตัวค่ะ ซึ่งน้องลิซ่าเองนี้ก็ชอบแต่งตัวลุคนี้อยู่แล้วละค่ะ ก็เหมาะมากๆเลยที่เลือกน้องลิซ่ามาเป็นนางแบบนะคะสำหรับคอลเลคชันนี้น้องลิซ่าก็สวยเท่ดูดีนะคะ มาขายของยิง ad โฆษณาเบาๆค่ะ ก็น้องลิซ่าเองก็สามารถสื่ออารมณ์ออกมาได้ดีนะคะ ชุดก็สวยนางแบบก็ปังค่ะ งานลาภงานหลวงน้องลิซ่ารับหมดค่ะ ในส่วนของเรื่องนี้นะคะ แฟนๆต่างก็จับสังเกตปริศนาค่ะ เมื่อสาวเจนนี่ได้ลงคลิปบน IG Story นะคะ ก็เป็นคลิปสั้นๆค่ะ ในขณะที่อยู่บนเครื่องบินนะคะ ก็มีสมาชิก Blackpink ทั้ง 4 คนนี้ ยืนเรียงพูดคุยกันนะคะ พร้อมกับแต่งตัวลุคคุมโทนค่ะ ออกแนวเป็นชุดนักเรียนนะคะ ใส่เสื้อแจ็คเก็ตกับกระโปรงสั้น ราวกับว่าพวกเธอนั้นเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสายการบิน Korean Airlines แล้วค่ะ เราก็มารอดูกันต่อไปนะคะ สาวเจนนี่ก็อาจจะมา spoil อะไรแน่ๆ และสุดท้ายกับเรื่องนี้ค่ะ แฟนๆ ต่างก็ตื่นเต้นไม่ไหวนะคะ กับโซโล่ของพี่จีซูค่ะ ทาง YG Entertainment ได้เผยโปสเตอร์ออกมานะคะ ก็เป็นรูปท้องหญ้าสีเขียวนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นภูเขาค่ะ แล้วก็มีผ้าสีแดงวางอยู่นะคะ จีซูก็จะ comeback ในวันที่ 31 มีนาคมนี้นะคะ ในส่วนของเหล่า member นั้นต่างก็มา support สนับสนุนพี่จีซูอย่างเต็มที่ค่ะ ก็ช่วยกันโปรโมทลง story กันรัวๆค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เช่นเคยนะคะ ทุกๆคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามค่ะ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ